ไงจำผมได้ไหม เออ ผมได้มาเล่นแบบชื่อว่า Obby Creator ซึ่งผมไปเล่นหลังใหม่มาแล้ว มาเราดู Obby ของกัน ผมสร้างครบแล้วเนาะเนี่ยสร้างครบแล้ว Obby ที่ง่ายที่สุดถ้าใครไม่ผ่านคือโง่ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า มา ไอ้ตรงนี้ โยม
หายได้เนี่ยมันเป็นแค่คำโฆษณาหรือว่ามันหายได้จริงๆครับคุณหมอ
อืม โอเค เรามาดูกัน เอาวิ่งของตอนนี้คือ ใช่มันจะโง่กับบี้ตรงนี้ เจ้า ว่าสงสัยว่าเจ้าของยังเล่นไม่ผ่านแล้วคนแล้วคนเล่นมันจะ แล้วคนเล่นมันจะไปเหลืออะไร ผมบอกว่า คุณผ่านให้ได้ก่อนเถอะ อย่าบูพูดด้วยส่วนตรงนี้คือมันจะเปิดประตูให้เอง แต่ต้องรอเปิดอ่าเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้ว ไอ้ตรงนี้มันจะ เหมือนของพี่แท้เลยอะ ใช่ผมจะลอกเลียนพี่แท้บางส่วนนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
แต่สำคัญคือต้องมีกระบวนการครับในการที่จะดูแลแบบบูรณาการร่วมกับแพทย์ควบคุมพฤติกรรมทั้งออกกำลังกายควบคุมอาหาร
เดินได้ทั้งหมด
มากขึ้นครับว่าจะนับ
ฉันควบคุมเกม ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะมีอีกตัว
ซึ่งผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยหายได้จริงๆเลยครับคราวหน้าเดี๋ยวคุณ
เปิดประตูนี้โคตรช้าเลยว่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรามีความหวังแล้วนะครับเบาหวานหายได้อย่างแน่นอนไม่ใช่
ดึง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  อันนี้ก็ผมไม่ได้โกงนะจริงๆนะ ใครไม่เชื่อผมขอให้เป็นเกย์ English or Spanish ส่วนตรงนี้มันจะมีดาบให้ แต่พวกที่ดูอยู่ ลูกชิ้นครับผมมีลูกชิ้นให้ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด damage หนึ่งร้อยไงล่ะ โคตรเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ ต่อไปเอาไประดับที่สองระดับที่รอลงมาจะยาก มา ต้อง ไม่ยอม บอกเลยไอ้พวกดูเฉลยอาจจะไม่กล้าทำกับผม เพราะว่าถ้าใครทำให้ผมวุ้นโกรธไอ้นั่นมันจะพุ่งมาหาคุณ บอกแล้วนะ <laughs> คุณไม่ดูเฉลยนะ คุณอาจจะไม่รอดในวันนี้ หรือวันหน้าไม่รู้ มามามา อ้าอ้าอ้า เอาไปสิ มามามาเรามาดูจุดแกล้งมาดูจุดแกล้งกัน ได้ตรงนี้เอา มา ไอ้ตรงนี้คุณเห็นว่ามันปลอดภัยใช่ไหม มันเคยปลอดภัยงั้นเลย มอยดี มันมีอะไรข้างล่างนั่น ส่วนส่วนถ้าคุณมาทางนี้คุณก็สามารถกระโดดไปได้เหมือนกันนะ จะแค่มันเร็ว มาดิ
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาล มีสองรสลองเลย อยู่ที่แก้วเลยนะคะ แม่เชื่อเหรอหนูต้องขึ้นประกวดแล้ว
เอ้วกรรมกร กรรมกร
ให้
อันนี้เลยดูเพิ่มบัฟ เพิ่มบัฟ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เค ยี่สิบสี่ ตราเอส ทู รถยนต์ไฟฟ้า
ใจเย็นใจเย็นเอาแค่หนึ่งพอหนึ่งหนึ่ง เพิ่มบัฟ อันนี้มันจะกระโดดยากนิดนึงเอา ถ้าใครเห็นว่ามันปลอดภัยคือคุณคิดผิดแน่นอน
และอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่
คือมันจะไปไม่ทันเลยเลย
จอร์จกับหมอบีนะครับตอนนี้
มาดิมาดิ มาดิ มาดิบาร์บี้มาดิมาดิบาร์บี้มาดิ เออ
เอาที่จอร์จก่อนนะครับ
เอาสองสองแล้วกัน
ที่
สาม
บับ การกกทออกมาให้สัมภาษณ์
บับ
ก็เล่าเรื่อง
บับเลย
ครับคุณผู้ชมครับ
บับดาว
คือก็เป็นการ
งู
ท่านก็คือ
ส่วนที่มัน
ท่านจะสึก ทิดจอร์จตอนนั้น บอกว่า ถูกหลอก ผมถูกหลอกอาตมาถูกหลอกอาตมาถูกโกง ทางท่านสิริพงศ์ก็เลยถามว่าเอาแล้วไปถูกหลอกถูกโกงเรื่องอะไร คุณผู้ชมจำได้นะครับเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอตอนที่ไปตรวจใจฟ้าอะคาเดมี่แล้วปรากฏว่าไปเจอเป็นเป็นเช็คเหรอตูน
เช็คเงินสดค่ะ คือมีคนอื่นนะคะ ออกเช็คเงินสดสั่งจ่าย แต่ว่าเอ่อทั้งหมดเนี้ยนะมันรวมมูลค่าแล้วเป็นร้อยล้านบาท แต่ทางวัดไม่ได้เอาไปขึ้นเงิน
กลายเป็นตัวเช็คอะ มันยังไม่ถูกเอาไปขึ้นเงิน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัดก็ยังไม่ได้เงิน
ใช่ค่ะ
เราก็ยังตั้งประเด็นว่าเอ๊ะอันนี้เป็นเรื่องโกงภาษีเรื่องอะไรหรือเปล่าอยากได้ใบอนุโมทนาบัตรหรือเปล่า
เหมือนกับจ่ายเช็คปลอมๆออกมาเพื่อจะเอายอดเนี้ยไปลงใบอนุโมทนาบัตร
ปรากฏว่า ตัวของทิดจอร์จหรืออดีตหลวงพ่ออลงกตบอกกับตำรวจว่า ถูกโกง มีคนมายืมเงินแล้วไม่ใช้ พอเข้ามาดูแลอาตมา นะเอาเฮลิคอปเตอร์มารับเวลามีกิจนิมนต์สักพักหนึ่งก็บอกว่าจะบริจาคเฮลิคอปเตอร์ให้เลยให้อาตมาเอามาใช้คนเดียว แต่ปรากฏกลายเป็น ขอยืมเงินไปซื้อเฮลิคอปเตอร์อีกลำได้ไหม อาตมาก็เลยให้ยืมเงินไป สุดท้ายเขาไม่คืนเขาอ้างว่าบริษัทเขาล้มไปมันก็เลยกลายเป็นเช็คที่ขึ้นเงินไม่ได้ อ้าวอันนี้ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของไอ้เช็คสามสิบใบ ส่วนตู้บริจาคอะ ตู้บริจาคนี่มีกี่ตู้ในโลกนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าคือเวลาจะออกตู้บริจาคทีก็ง่ายๆอ่ะมีใครเอาสำเนาบัตรประชาชนมาก็ให้ตู้บริจาคเข้าไปที่หน้าตู้ก็จะมีเขียนชื่อว่าถ้าหากว่าเอาเงินเต็มให้ติดต่อคนนี้คนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจนถึงขณะนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้บริจาคมีกี่ตู้กระจายไปที่ไหนบ้าง
No please no อะไรครับผู้ชม ตอนนี้คือ
เราเจอเช็ค
ผมโคตร so sad อ่ะ
ที่เป็นกรอบ นะครับ พันร้อยล้าน
เอ้ย
นะครับแล้วมันเป็นเช็คที่เงิน
ผมโคตร so sad เลย
ไม่เข้า ท่าน
มันน่าเกลียดด้วย
ให้ โกง
เฮ้อ
ยืมเงินท่าน
no so sad อีกแล้ว
กิจนิมนต์ก็ เยอะ
so sad
ก็เอาฮอมารับมาส่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็สักพักหนึ่ง
sigma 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 boy
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ
ชิโรกาบ
บริจาคฮอ ลำเนี้ยเอาสำหรับ
ิโรโก
ท่านคนเดียวต้องการเงินที่จะไปซื้อฮอเพิ่มเติมมาขยายกิจการ
รูบิโร
สุดท้ายท่านก็เลยหลงเชื่อครับท่านก็ให้ยืมตู้บริจาคครับ
ดูไอ้เหี้ยแม่งไอ้เด็กเหี้ยโอ้ย
หนึ่งก็คือไม่รู้ว่ามีกี่ตู้
อ่า
สองก็คือว่ามันไม่มีการ
อ่า เดินไปแบบสบายเลยคือดีบร
สามก็คือว่าการเก็บเงินจากตู้ก็ตอบคำถามไม่ได้นะครับว่ามันมีวิธีการเก็บอย่างไรแต่ถามว่าเราจะเชื่อใจได้ยังไงว่า
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า แถมไม่โดนเลยนะ แต่อยู่ที่ว่ามันจะฮานกระโดดได้เปล่า
แล้ว เขาจะส่งที่หรือเปล่า
ขี้เกียจละ
เขาก็เลยบอกอยู่ที่สำเพ็ง
เกียจเว้ยขี้เกียจเว้ย
ส่วนในเงินพันล้านล่ะ
สวยตรงนี้คือ
มันมากมายมหาศาลมากกว่าพันล้านใช่ไหมหรือจำนวนมันเท่าไหร่กันแน่ท่านสิริพงษ์ท่านก็บอกว่าคือพันล้านนี่มันมาจากการตรวจเส้นเงินย้อนหลังไปปีหกสอง
ที่เราสัก มัน เป็นอันหลอกอันหลอก
ทางบัญชีวัดกับบัญชีมูลนิธิตอนนั้นเนี่ยรวมกันประมาณ
นี่เราสามารถรับลูกชิ้นกระดาษได้
แปดสิบเก้า บัญชี ที่ตรวจเนี่ยเฉพาะเข้าเงื่อนไขว่าทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มียอดหกแสนขึ้นไปโอนเงินสดหน้าเคาน์เตอร์สองแสนขึ้นไปทำได้แค่ภายใต้เงื่อนไขนี้ยังรวมไม่พันล้านเลยนะ
เออ ส่วนออบบี้ต่อไปเลยออบบี้ที่รอลงมา
แล้วนี่แค่ตั้งแต่ปีหกสอง
นี่คือ
แล้วยังไม่รวมไอ้บัญชีอื่นๆอะไรอีกีนะเพราะฉะนั้นมันมากกว่านี้มาก
แค่อีอ เหลือคน
แล้วนอกจากนี้
น้องอยากจะเป็นกันนั่นเอ
ท่านสิริพงษ์ยังบอกอีกนะครับ
งเอฟซี พี่แดงน่าจะรู้ดี
ไอ้เรื่องการโกงเงินเนี่ย
ไม่ผมพี่อันนี้มันผ่าน
มีปรากฏว่าเขาไปตรวจสอบพบว่ามีเงินบางส่วนหลวงพ่อสั่งให้ไปซื้อเป็นประกันชีวิตไว้เป็นกองทุน
ไม่ เล็ก
แล้วได้สั่งให้ไวยาวัจกรเนี่ยไปขายทั้งหมดออกมามูลค่ามันจะรวมๆสิบล้านแล้วมอบหมายว่าให้เอาเงินเนี่ยไปส่งมอบให้หลวงพ่อ
เหยียบกับดักตัวเอง
ถ้าไม่โดนจับก็คือประมาณวันนี้
กับดัก
นี่ก็เป็นเงินส่วนหนึ่งแหละที่ท่านเตรียมใช้หลบหนี อ่าเนี่ยรวมกันเนี่ยมันประมาณพันกว่าเราอะ นะฮะใช่ครับอันนี้แค่แค่ Section แค่ ผู้เกี่ยวข้องสองคนที่เป็นธุรกรรมของเนี่ยนะมันไม่ได้หมายความรวมถึงทั้งหมด
เครื่องผมมันจะแหลกนิดนึงนะเพราะว่าเออ
สูง ในส่วนของยอดเงินเพราะหมายความว่า
มันแบบ โคตรแหลก
เขาเป็นคนสั่งทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าเราต้องไปสกัดและตรวจสอบว่า
เน็ตกาก แหลกเว้ย
บัญชีไหนเป็นบัญชี บัญชีไหน
ส่วนตรงนี้คือเยี่ยมมันกระโดดไปตรงนี้ได้ไหม
แล้วพา พาเป็นใครพาไปเรื่องอะไรจริงๆวันนี้ภรรยา
ไม่ได้ผมมีลาวา ไม่เชื่อ
เงินสดมามอบให้ท่านเงินกองทุนสิบกว่าล้าน
มีลาวา
เราไปมอบให้ท่านอาจจะมองว่าเป็นการเตรียมตัวหลบหนีหรือเปล่า
ส่วนตรงนี้โดนทีเดียวตายนะไอ้เนี่ยไอ้น้ำสึนามิเนี่ยไอ้คลื่นเนี่ย คลื่นอย่างเงี้ย ผมจะสร้างไม่ค่อยเหมือนพี่เขา
เป็นพยานแล้ว
ผมมันก็ไปนแค่เก เก มันเป็นเก
ท่านแล้วท่านก็ขยายความเพิ่มเติมเรื่องการสอบสวนท่านบอกว่าตอนที่บิ๊กเต่ามา
โอ้ ไป ส่วนลูกคิดว่าไอ้ทางนี้มันปลอดภัยถ้ากูเฉลยจะไปเตรียมมา
ปรากฏว่าบิ๊กจ๊อดตอบตอบชื่อเกรียงไกรเพชรแก้ว
พี่
ตอบแบบไม่คิดเลยท่านสิริพงศ์บอกว่าตอบไวแบบไม่คิดเกรียงไกรเพชรแก้วบิ๊กเต่าก็เลยถาม
ลูกอย่าไปเอาดาบ
ทำไม
มาเนี้ย ชึบ
ก็มันเลยตามเลยอ่ะ
อ่ะเอามาเอาลูกชิ้น แล้วก็กระโดดมาทางนี้
แล้วก็ยังเล่าอีกว่าตัวเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะสึกเพราะศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรอก
แค่เนี้ย แค่เนี้ย โคตรสบายบลูสตีโบ
อันนี้เราพูดข่าวก่อนหน้านี้ตั้งใจจะสึกแป๊บเดียวแล้วออกไปทำงานคือตอนนั้นที่มาโรงเรียนที่จบก็ไม่
ต่อไปมาเอาบี้ต่อไปกัน โซฟิก
แล้วครอบครัว
กับโซ
ก็ไม่อยากจะสึก
หรือคือสควิดเกม
พันตำรวจโทสิริพงศ์ก็บอกว่า
ผมเฉลยไปรู้ไว้ตรงนี้มันต้องทำยังไง
แล้วก็ถาม แล้วมาถึงวันนี้ ท่านคิดอย่างไรมีอะไรอยากบอกไหม
มันจะวิ่งเร็ว ไอ้ตรงเนี้ย
ปรากฏบิ๊กจ๊อดตอบให้กับพันตำรวจโทสิริพงศ์ว่า
มาเลยว่านะ อ่ะ ฮึบอ่ะ
วันนี้ผมเข้มแข็ง ผมกล้าหาญ ผมกล้าหาญที่จะยอมรับความจริง พันตำรวจโทสิริพงศ์บอกว่า
แล้วคุณถามว่าตรงนี้ไว้ทำอะไร
แข็งแรง
คือตอนนี้ผมจะเริ่มโกโกวาได้เลย
ท่านจำนนด้วยหลักฐานต่างหาก
สร้างโกโกวาจำลองอะ
ถ้าท่านกล้าหาญ
โกโกวาระดับเถื่อน
ความจริงตั้งแต่แรกแล้วแต่ที่
โกโกวาระดับเถื่อน ส่วนคนที่เป็น
แล้วพันตำรวจโทสิริพงศ์บอกว่าเอาตรงๆผมคิดว่า character ของบิ๊กจ๊อดเนี่ย
ส่วนไอ้คนไอ้คนที่ไม่ผ่านมาได้คือยอดมนุษย์ มันยอดมนุษย์
คือที่สุดตั้งแต่
ถ้ามันผ่านมาได้นะ
นั่งคุยด้วยเนี่ย
ผมนับว่ามันเป็นยอดมนุษย์เลย
มันรู้สึกถึงความนุ่มนวล มันรู้สึกถึงความแบบความน่าศรัทธา
เอามันผ่านได้ยังไง
แล้วก็เชื่อเลยว่าภาพเมื่อกี้
ผมไม่อาจคิดว่ามันจะผ่านได้
ภาพที่ ถ้าวันนี้ท่านได้เกณฑ์นะ
ผมไม่คิดว่ามันจะสามารถไปได้นะ
ไอ้ภาพนิ่งแบบนั้นจะถูก
เนี่ยมันไปไม่ได้
อนุสาวรีย์เลยนะฮะ จะกลายเป็นปูชนียบุคคลให้คนรุ่นต่อไปได้ยกย่องแน่ๆ
คือมันต้องไปยังไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกไปได้
เพราะ character ท่านมันได้อะ
เฮ้ย
ทั้งนุ่มนวลทั้งน่าศรัทธา
เฮ้ย อ้า เฮ้ย
ทีนี้พี่หนุ่มกรรชัยก็ถามว่า
ไปได้เฉย
ไม่ได้ถาม
อะไรวะเนี่ย
ท่านก็อารมณ์
เราจะมีปืนยิงทีเดียวไว้แกล้งเพื่อนนะตรงนี้ผม
ไปเป็นฤาษี
เราอยากยิงยิงมันยิงอย่างนี้
พันตำรวจโทสิริพงศ์บอกว่าไม่นะ
แบบ น่ารำคาญไปตรงนี้นะ
ท่านไม่เคยพูดผมว่าจะเป็นฤาษี
เดี๋ยวมาใส่
ท่านพูดว่าเดี๋ยวออกไป
ทิ้ง
ก็จะกลับไปอยู่วัดนี่แหละ
ไปครับผม
แล้วเชื่อว่าแรงศรัทธาก็ยังเหมือนเดิม
จริงครับผม
จะ
ยิงเพื่อนหน้ายิงเพื่อนหน้ายิงเล่นยิงเล่น
แต่ในช่วงหกปีที่ท่านหายไปท่านไม่ได้มีที่จะต้อง ใจ ที่จะเข้าสู่ วงการสงฆ์เนี่ยจากการที่ท่านศรัทธาในพุทธศาสนาอะไร
แบบยิง ยิงเลยแต่ตรงนี้มันจะเป็นกำแพงล่องหนนะ
จะออกไปทำงานก่อนที่ออกไปทำงานเท่านั้นเอง
ส่วนถ้าคุณอยากไปเล่นด่านต่อไปแล้วมาแล้ว
ท่านเรียนไม่จบท่านอกหักท่านไปทำงาน
เรา
แล้วท่านทนขี้เมา
ชุด อันนี้คือสะพานกระจก
ท่าน ตัดสินใจที่จะเข้ามาบวชแล้วท่านก็จะออกไปทำงานเลยดูเหมือนว่าท่าน
นี่ผ่านคือตรงนี้อย่าไปเหยียบไอ้พวกนี้มัน
ไม่อยากสึกวันนี้
ส่วนตรงนี้ก็คือสู้กันจนกว่าคน
ท่านเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยท่านคิด
คนสุดท้ายจะ
ท่านตอบว่า ท่านเข้มแข็ง
คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะรอด
และท่านก็กล้าหาญที่จะรับความจริงทุกอย่าง
อื ม
ผมบวช
เหนียว
ท่านเข้มแข็ง
มาเอาวิธียากที่สุด
คำว่ากล้าหาญนั่นคือใช้ในเรื่องที่ถูกต้อง แต่ผมว่าคำว่ากล้าหาญเนี่ยท่านใช้ในเรื่องนี้ไม่ได้ ต้องใช้คำว่าท่านจำนง
อันนี้เอาบี้เก่าแก่เนาะอันนี้เอาบี้ที่ยากที่สุด
แต่ถ้าท่านออกมาก่อนหน้านี้ นะครับท่านกล้าออกมาบอกสิ่งที่ท่านทำว่ามันไม่จริงอันนั้นท่านกล้าหาญ
ผ่านไม่ได้คือโง่ กูดคือโง่โมโหคือบ้าอุ้ยยากแมว
ท่านเป็นคนที่ ที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมา
อ่าแล้วผมจะมาถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ศรัทธาท่านไปสอนลูกเรียนท่านใช้ character
มันจะมีให้อยู่ของเนี่ยนะ
ภาพที่ท่านอุ้มเด็กเนี่ยผมว่าวันนี้ถ้าท่านเล่นเกมเนี่ยท่านจะถูกสร้างอนุสาวรีย์เวลาท่านเสียชีวิตไป
แล้วเรียกว่าจบไปแค่นี้นะบายบาย